มากินข้าวพี่น้อง อ่อมไก่ใส่วุ้นเส้น สวัสดีค่ะ มีน้ำพริกอีหยังน้ำพริก น้ำพริกนรกกินแมงดาตาแม่ กีฬา <laughs> รูดบัตรมา ไป เอารูด แซ่บโลละ ฝนหัวตะหยุดต้นบ้านนี่แห้ง แห้งตะเวเลยรอบนอก ตะวันมันสิมาอีกอยู่พุ่น มันบ่เปิดให้พี่น้อง อืม รถ ลูกกล้วยได้ที่สิบปลายเป็นมือนี่ ลูกอ้อมบ้านมัน บ่ได้เปื่อย ต้มมันอยู่หั่น อ้าวแค่นี้แล้วพ่อใหญ่ร้อย <laughs> บ่แม่นสิได้กินข้าวกับกล้วยบ่ ฮะ แค่นี้แล้ว <laughs> คำเดียว <laughs> บ่กล้าฮอดใส่พริก สิกินคำใหญ่เลยล่ะคือแค่น โอ้ย กินไปทั้งเขาแล้วบ่ ค่อยๆกิน เผาแล้ว <laughs> ช่วงนึงมันสิไม่ดีเด้อเด้อพ่อใหญ่ร้อนเด้อบ่ได้แตกได้ดีหั่น เจ้าเฮ็ดระวังเอาเด้อ
อิหยัง
ดี ค่อยๆมานำกันหั่น บ่แตกเด้อ ถ้าเพื่อเจ้าจะกินหวาน ถ้าบ่มักขมก็ ค่อยๆเฮ็ดเอามันยังบ่แตกใส่มันสิขม มันพ่วงฝัก เพิ่นจะกินลาบ เดี๋ยวก็จะไปเอาข้าวคั่วมา ขัวมี หอมแดง ไม่มีหอมสด เงินหมด
อืม
บอกไว้ก่อนนะ
กินแบบนี้ล้นแล้ว แข็งทั้งที่รถ
ไม่ได้แกงนะต้มก็ซื้อ
นี่ เออกันนั่นละ
แล้วแต่เจ้าละวะ
โอ้เห็นมันอีกหลายอย่างเลย
ผมขาย กินอาหารเล็กหน่อยไปแล้ว น้ำมูตัวนั้นบ่ทันเลย เงี้ยข้อกูละมาแล้ว
อืม ปวดหลายปัดกัน อืม
บ่ได้รสได้ชาติ กินหม้อเดียวกันปรุง จัดบ่ได้ แต่ว่าเขาจะกินอย่างไม่พยายาม
บอกว่ามันมาเร็วว่าได้กินแล้วคน
บักต้นน้อยหาแม่
นี่ก็ล้มรอล้มรออย่างมากเลย แดดเลยก็บ่แดด ตั้งบ่ายกับบ่ายสามแล้วเนาะก่อน
บ่ายสองสิบแปด
อืม บ่ายสอง
นี่แต่มันสิมาอีกแล้ว ตำป่ะ บ่ได้มื้อนี้ไผเสียงก็บ่ได้ กินได้อยู่แต่ว่าหยอดบ่ได้ คันข่อยบ่อยู่บ่ยี่เดียวมาบอกไปหาปรึกษาสีเลยเนาะ ไปไปคุยเรื่องมองกัน ถ้าข่อยบ่อยู่ ถามเบอร์โทรมันข่อยโอ้ยบ่ได้โทรหากันจักเทื่อ ข่อยสิมาบ่ได้ โทรหาไผได้มาเลย ช่วงนี้เขามีโทรศัพท์ไปโทรหาลูกหาเมียแค่นั้น ก็ไปเถอะเบิ่งอัน หนังเบิ่งซีรีส์เท่านั้น เรื่องอื่นบ่ได้ โอ้โหเหนียว อืม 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 ลืมข้าวมาถ่ายคลิป ฝนกระตกซุ่มมันนั่นก็ได้ ป่าอีสานนี่กันเนาะ เจ้าพญากับปล่อยน้ำ ท่วมล้นเนี่ย อืมอันนี้บ่รู้รสชาติเลยพริกนรกสวรรค์ ปากมันบ่ไปนำแม่ กินแต่มันเพี้ยวๆก็สิรู้อยู่ดอกวะ รู้เรื่องนะฮะ ใช้เป็นของผู้ใหญ่ ว่านก็เลียดออกปากโอ้ยว่ามันน้ำลายฟูมปากที่ไหนเลียดฟูมปาก ตัวปีก็เลย เบื่อไปกินน้ำมาเลยเฮ็ดแบบนี้ เลยกินลาบ จินตนาการเอาว่ามันสิ